วันนี้เราจะมาผัดกะหล่ำปีใส่น้ำปลากัน ใส่กระเทียมลงไป คั่วให้หอม เหลืองแล้ว หอมเหลืองแล้วก็ใส่กะหล่ำปีลงไป แล้วเราก็คนคนมานะ คนคนมัน ใส่น้ำใส่หัวน้ำปลาก็ได้ หรือน้ำปลาธรรมธรรมดาก็ได้นะ เนี่ยพอเดี๋ยวเค็มลงมาหน่อยนึง แล้วก็มาคนให้มันคลุกเคล้ากัน เราอยากจะกินกรอบก็เอาขึ้นได้เลย ถ้าเรากินเปื่อยก็เอาไว้หน่อย เอาไว้หน่อยนึง เดี๋ยวนะจ้า แล้วเราก็มาตักใส่ใส่จานกัน อืม เป็นอันเสร็จกะหล่ำปีใส่น้ำปลาเราจ้า